ด่วนล่าสุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่อเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันอีกครั้งหลังจากผ่านเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง ในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพได้สำเร็จซึ่งจะมีโปรแกรมก่อนไป เอ ซี แอล Elite และกลับมาหลังจากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในขณะเดียวกันการแข่งขันออลสตาร์อาเซียนปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนักเตะไทยเนื้อหอมชนาธิปสงกระสินจ่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยกระแทกไหล่บูโน่ขณะที่ทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ล่าสุดด่วนจีจีมาสเตอร์จเด็จมีลาภยอมรับความพ่ายแพ้ล้มเหลวแพ้สามนัดติดยุติบทบาทเฮดโค้ชทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารกีฬากันนะครับสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่เอาชนะทางเชียงรายยูไนเต็ดมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยอาจจะได้เฮกันแป๊บเดียวแต่ก็ต้องเจอปัญหาอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยทีมมันก็มีอยู่ทีมเดียวครับแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยมันถล่มทลายทะลักเข้ามาหาบุรีรัมย์แบบชนิดที่ว่า สองสาม เดือนนี้เนี่ยเตะกันให้กรอบไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ในรอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพเนี่ยจะมีการจับสลากกันวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนซึ่งมีกำหนดแข่งกันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายนขณะที่วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก บุรีรัมย์มีโปรแกรมเตะแล้วนะครับรอบแปดทีมพบกับอัลอาลีที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก็เท่ากับว่าบุรีรัมย์จะมีเวลาเพียงสองวัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ในการเดินทางฝึกซ้อมพักผ่อนก่อนเจออัลอาลีฉะนั้นต้องมาดูเลยครับว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะมีการเลื่อนหรือขยับโปรแกรมฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะถ้าหากว่าเล่นอันนี้ก่อนเนี่ยส่งผลต่อการแข่งขันในถ้วยเอเชียแน่นอนแล้วแบบนี้เนี่ยใครจะเป็นคนออกมาพูดนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนแล้วมันสามารถเลื่อนได้หรือไม่อันนี้คงจะต้องติดตามจริงๆนะครับเพราะว่าดูแล้วโปรแกรมตอนนี้เนี่ยแน่นเอียดจริงๆจะจับไปลงหลังก็มีโปรแกรมล็อกไว้อยู่แล้วพอหลังจากนั้นอีกก็ต้องมาเตะลีกปิดลีกมีโชปี้โอ้โหผมบอกได้เลยครับว่าปวดหัวนะครับในขณะเดียวกันครับทางเชียงรายเนี่ยก็มีเรื่องราวหลังเกมออกมาเนี่ยนะครับก็คือคุณมิติติยไพรัตน์ประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยครับโพสต์ข้อความพอจบเกมปุ๊บนะครับก็โพสต์ข้อความนะครับเพราะว่าทีมตัวเองเนี่ยตกรอบไปแล้วนะครับคือเขาก็ได้พูดคุยกันภายในทีมกับนักเตะเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนตั้งใจมากกับเกมวันนี้วันนี้เนี่ยมีจุดผิดพลาดสองเรื่องหลักๆนะครับ หนึ่งเลยก็คือจังหวะที่เราได้โอกาสสวนกลับเราทำได้ไม่ดีพอแทนที่จะได้ประตูเพิ่มกลับกลายเป็นเสียประตูตีเสมอทุกท่านคิดเห็นอย่างนั้นไหมฮะสองก็คือเราเสียจุดโทษง่ายเกินไปทั้งสองลูกนั้นนะครับก็คือจุดโทษคือจังหวะที่เสียจุดโทษไปต้องบอกว่าสุพนัทเนี่ยถ้าดูภาพกันเนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่วิ่งเข้าไปแล้วก็โดนเตะสกัดคือถามว่ามันโดนไหมก็ตามภาพตอบด้วยภาพเลยแล้วกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นจุดโทษที่ผู้ตัดสินเนี่ยชี้ขาดไปเข้าลูกหนึ่งไม่เข้าลูกหนึ่ง คุณมิติริยเพรัตน์ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ตามมาเชียร์นะเขาบอกว่ามีไม่ถึงสิบคนน่ะแต่ว่าทุกคนส่งเสียงเชียร์แบบสุดยอดไม่หยุดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเสียดายที่ไม่ได้ไปขอบคุณเพราะเนื่องจากติดโทษนะครับใบแดงก็ลงไปไม่ได้จริงๆพิมพ์ไปแล้วหลายแนวมากๆก่อนที่คุณมิติเนี่ยจะออกมาโพสต์เรื่องนี้นะฮะแต่เจ้าตัวก็บอกว่านั่งขำไปว่าเราจะสู้ไปเพื่ออะไรในเมื่อทุกอย่างมันถูกยอมรับไกลๆไปแล้วว่าเป็นเรื่องธรรมดามันก็เป็นแบบนี้แหละปล่อยๆไปเถอะอันนี้ก็คงจะหมายถึงผู้ตัดสินนะครับที่เป่าแล้วดูอาจจะค้านสายตาไม่ตรงตามที่มันควรจะเป็นหรือว่าไม่เป็นเหมือนที่ทางคุณมิติเนี่ยคิดเอาไว้นะครับแล้วเขาก็ขอโทษนักเตะทีมงานสตาฟโค้ชที่ไม่สามารถอยู่ข้างสนามได้นะครับและช่วยคิดวางแท็กติกตลอดจนจบเกมเขาก็บอกนะครับว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงจะมาพูดถึงวิธีการพัฒนาผู้ตัดสินรวมถึงปัญหาที่เป็นอยู่ปัจจุบันจะเรียบเรียงแล้วค่อยๆปล่อยออกมาเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันเละเทะจริงๆคนทำงานจริงจังก็ไม่ได้อยู่คนเก่งก็ออกไปทำงานต่างประเทศไม่มีใครทำงานจริงจังนะส่วนมิกโซนเนี่ยก็ยังพูดอีกนะครับเพราะว่าเป็นภาพที่เจ้าตัวเนี่ยนั่งอยู่กับพื้นบอกว่า delay ไม่เกินสิบวิแต่พอผมเห็นว่าแก้เกมทันตัดสัญญาณทีวีซะอย่างนั้นนะครับเพราะอินเทอร์เน็ตที่สนามเนี่ยไม่ดี delay ประมาณนาทีถึงสองนาทีเออแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ตัดเออคุณมิติก็บอกว่าเขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นมุมมองของทางเอ่อเชียงรายเนาะแล้วคุณมิติติยภัยรัตน์แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นแบบไหนอย่างไรก็คงจะต้องรอออกมาชี้แจงแหละแต่คาดว่าบอลไทยเนี่ยไม่ค่อยมีการชี้แจงใดๆเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับอ่ะไปต่อเรื่องของบุรีรัมย์เรื่องของ เอฟ เอ ครับแล้วก็บอลไทยเนี่ยมันยังไม่จบนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวแทนนักเตะไทยไปอยู่ในเวทีอาเซียนนะครับนั่นคือรวมดาว All Star อาเซียนเซอร์ไพรส์เลยนะครับในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็เป็นกุนซือทีมชาติเวียดนามถูกแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือคิมซังซิกนะครับกุนซือชาวเกาหลีใต้ของเวียดนามทำหน้าที่เฮดโค้ชในการคุมแมตช์พิเศษ All Star เจอกับ Man U แล้วครับที่บุกิจจาริลประเทศมาเลเซีย ยี่สิบแปด พฤษภาคมถึง สอง ห้าหกแปด นั่นเองนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวนะครับจะให้ชินแตยังอดีตกุนซืออินโดเป็นคนคุมทีมแต่สุดท้ายตำแหน่งนี้ก็ตกไปอยู่กับคิมซังซิกเรียบร้อยและคาดว่าน่าที่จะได้เห็นชนาธิปสงกระสินนะและก็มีนักเตะหลายๆคนน่ะถ้าจะไปออลสตาร์นี่ก็ต้องมีธีราทรบุญมาทันชนาธิปสงกระสินและก็ยังมีนักเตะในอีกหลายๆชาติที่ปิดตัวเด่นตัวดังเนี่ยพอมารวมทีมกันเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงเออมันก็น่าสนใจนะต้องรอดูว่าเฮดโค้ชคิมซังซิกเนี่ยเขาจะเรียกใครเป็นพิเศษหรือไม่นะครับและก็มาดูกันที่ U สิบเจ็ด ปีนะครับส่งท้ายกันสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกเลยครับว่าคำพูดของมาสเตอร์จเด็ดเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางกุนซือทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยนะครับมาสเตอร์จเด็จ มีลาภเนี่ยนะครับก็บอกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอโทษแฟนบอลทุกท่านที่ทำทีมมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือยอมรับนะครับว่ามันสู้ไม่ได้นะไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับเอเชียเรามั่นใจเกินไปว่าเราจะมาเล่นเกมรุกใส่เขาก็คือประเมินผิดหรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่าเราเจอทีมที่แข็งแกร่งและแข็งแกร่งกว่าในเรื่องของร่างกายซึ่งเราต้องยอมรับว่าเรื่องฟิตเนสเราอาจจะยังสู้เขาไม่ได้นะฮะพอร่างกายของนักเตะโดนปะทะมากๆหรือใช้แรงไปมากแล้วเนี่ยทำให้เรื่องของแท็กติกวางไว้เนี่ยมันหายหมดเลยนะครับอาจจะทำได้ลำบากนะครับรวมถึงเกมนี้กองหลังของทีมก็มีอาการบาดเจ็บมาป่วยมาอาหารเป็นพิษทำให้ต้องปรับระบบแล้วก็ทำความเข้าใจกันใหม่ทั้งหมดนะครับ เอ่อเรามาเล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียครั้งนี้เชื่อว่านักเตะได้เรียนรู้ถึงศักยภาพว่าต้องแก้ไขยังไงปรับปรุงอะไรอยากจะให้ทางสมาคมรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานต่างๆหันมาให้ความสำคัญกับโครงสร้างของเยาวชนนะครับไม่งั้นเราจะยังสู้ไม่ได้เพราะเรามารายการนี้เราเห็นแล้วว่าทุกทีมในมืออาชีพมีการเตรียมตัวนะครับซึ่งเรายังห่างไกลอยู่เราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะตามพวกเขาให้ทันคือเอาจริงๆนะผมอ่านไปผมก็รู้สึกแปลกๆว่าเฮ้ยเหรอนะครับถ้าเราห่างไกลกับ ทางด้านของคู่แข่งของเรามากอย่างนั้นอินโดทำไมเวียดนามทำได้นี่ก็เป็นการตั้งคำถามมาเนาะคือตอนเล่นในรายการอาเซียนเนี่ยเซตบอลได้มาเซอร์บอกว่าแต่พอมาระดับเอเชียแล้วโดนกดดัน เลยทำให้ต่อบอลไม่ได้และก็กลัวที่จะต่อบอลด้วยเลยต้องเลือกที่จะเตะบอลยาวทิ้งออกมาการเล่นภายใต้แรงกดดันของนักเตะเรายังสู้ไม่ได้ก็คือตื่นนะนะครับต้องยอมรับว่าลีลานักเตะของเราก็ยังใช้ ทีมจากโรงเรียนมาแข่งขันอยู่แต่หลายชาติเข้าไประดับสโมสรมาแล้วก็คือเราเอาตัวโรงเรียนไปสู้กับตัวสโมสรว่างั้นเถอะทำให้ความแตกต่างทั้งในความแข็งแกร่งร่างกายสปีดบอลเนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดีนั่นเองนะครับโดยหลังจากนี้ครับ U สิบเจ็ด ก็จะกลับทันทีนะโดยมาถึงบ้านเรา สิบเอ็ด เมษายนเวลาบ่ายโมงยี่สิบห้านะครับแต่ก็มีแฟนบอลบางท่านเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะผมก็ไปดูแล้วว่าเออมันก็ มีผลสำคัญนะเกี่ยวกับการประเมินตัวเองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยหวังไปฟุตบอลโลกพอพลาดทุกโค้ชเลยมาลงที่ระบบพัฒนาเด็กเราไม่ดีแต่อย่าลืมไปว่าเราอาจจะต้องโทษตัวเองว่าประเมินศักยภาพทีมเราผิดไปหรือเปล่าคือถ้าคุณเจออุซเบซาอุจีนเราเล่นลับเราเล่นเหนียวมันอาจจะออกมาเป็นอีกแบบนี่แฟนบอลว่างี้แล้วใช้แท็กติกเตรียมการซ้อมมาผิดหรือเปล่าตอน เอ เอฟ เอฟ ทุกชาติเน้นใช้ทักษะเฉพาะตัวเด็กสู้กันเราบดเวียดนามได้เล่นได้เจอออสซี่เราสู้ได้ขณะที่อินโดแพ้ออสซี่เละเทะ นี่ไงมันคือการที่ประเมินสถานการณ์ไหมมารายการเอเชียอินโดเจอทีมใหญ่อย่างเกาหลีนะฮะเจอเยเมนเล่นแต่รับรอได้ทนได้อดทนได้จนชนะซึ่งทางด้านเวียดนามก็มีส่งเช่นเดียวกันนะครับแต่พอหันมาดูบ้านเราแล้วเนี่ยก็พูดถูกนะเราเปิดแลกทุกทีมเลยแหละครับคุณเก่งพอที่จะเปิดแลกซาอุเปิดแลกเอ่ออุซเบย์ขนาดนั้นเลยหรือนั่นแหละครับมันก็เลยกลายมาเป็นคำถามเลยว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ย เรามีการเตรียมตัววางแผนแท็กติกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะ ผิดพลาดไปหรือไม่อย่างไรทุกท่านก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับซึ่งล่าสุดเลยนะครับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางมาสเตอร์จเด็จเนี่ยก็มีการตัดสินใจออกมาแล้วนะครับโดยตอนนี้ก็คือการยุติบทบาทหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนหลังจากการจบการแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านั่นคือการลาออกของมาสเตอร์จเด็จมีลาภนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ